สวัสดีครับ ผมมิวจากเขาว่ากันว่าสตอรี่ วันนั้นเป็นวันพระ กิฟกำลังคุยกับเพื่อนอยู่ใน IG แล้วเพื่อนของกิฟเป็นคนมีเซนส์ และบอกกิฟว่ากิฟกำลังจะเจออะไรบางอย่าง ซึ่งตอนนั้นเป็นเวลา4 ทุ่มแล้ว แต่กิฟก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะคิดว่าตัวเองอยู่ที่บ้านคงจะไม่มีอะไรหรอก กิฟนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น ตรงข้างๆประตูบ้าน ประตูบ้านของกิฟ จะเป็นแบบกระจกแล้วก็มีม่าน แต่ตอนนั้นไม่ได้เปิดม่านและเปิดประตูไว้นิดหน่อย เพื่อรับลม แล้วอยู่ๆกิฟก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเหยียบน้ำเดินอยู่หน้าบ้าน เดินไป เดินมา ตอนนั้นกิฟรู้สึกเริ่มกลัว กิฟรวบรวมความกล้า แล้วไปปิดประตูปิดม่านทันที แล้วก็มานั่งคุยกับเพื่อนต่อ จู่ๆก็ได้ยินเสียงคนกรีดมาจากข้างนอกบ้าน เป็นเสียงกรีดที่น่าสงสารมาก เหมือนมีคนกำลังขาดใจ ตอนนั้นกิฟยังคุยอยู่กับเพื่อน กิฟเลยบอกเพื่อนว่า แป๊บนะมึง เดี๋ยวกูมาออกไปดูก่อน เพื่อนกิฟที่มีเซนส์ก็รีบบอกกิฟว่า มึงหยุด วันนี้วันพระ กิฟเลยหยุดกระทันหัน แล้วมาคุยกับเพื่อนต่อ สักพักมีคนมาเคาะประตูแล้วพูดว่า ใครที่อยู่ข้างในบ้านช่วยเปิดประตูให้ผมเข้าไปได้ไหม ตอนนั้นกิฟไม่คิดว่าเป็นผี คิดว่าเป็นโจร กิฟเลยเงียบ แล้วเสียงก็เริ่มดังขึ้น ใครที่อยู่ในบ้านอ่ะ เปิดประตูให้กูเข้าไปหน่อย เสียงเหมือนเริ่มโกรธ ตอนนั้นกิฟกลัวมาก แล้วร้องไห้ออกมา สักพักเสียงก็หายไป ตอนนั้น กิฟก็คิดว่าไม่มีอะไรแล้ว จนเวลาล่วงเลยไปถึงเที่ยงคืน ก็มีคนมากดกริ่งแล้วพูดว่า มีของมาส่งครับ ตอนแรกกิฟกำลังจะไปเอา แต่เพื่อนคนเดิมก็ทักมาพอดี มึงกำลังจะทำอะไร หยุดเลยนะ ใครจะมาส่งของตอนเที่ยงคืน แบบนี้มันไม่ใช่คน ตอนนั้นกิฟตัวสั่น มือไม้อ่อน แล้วก็พูดว่า ทำไมกูต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ แล้วก็ร้องไห้ออกมา จนภาพตัดไป กิฟตื่นมาอีกทีก็คืออยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว แม่กิฟบอกว่ากิฟเป็นลมอยู่หน้าบ้าน แม่บอกว่าเป็นลมไปตอนไหนไม่รู้แต่พอแม่ตื่นมาจะไปซื้อของก็เจอกิฟนอนสลบอยู่นั่นเลย แม่เลยบอกให้พ่อพามาโรงพยาบาล สักพักหนูได้ยินเสียงคนพูดกันว่ามึงอนุญาตให้กูอยู่ด้วยแล้วเพราะฉะนั้นมึงอย่าไล่กูนะ กิฟก็งงว่ามันคืออะไรกันแน่ แล้วกิฟก็เห็นผู้ชายร่างสูงใหญ่ไม่มีหน้าผิวสีแทนยืนอยู่ข้างเตียง พอกลับบ้านกิฟก็เล่าให้คนในครอบครัวฟัง จากนั้นพ่อแม่ก็พาไปวัดทันที ตอนที่กิฟกำลังอาบน้ำมนต์กิฟก็ได้กรีดออกมาแล้วก็สลบไป หลังจากฟื้นพระท่านก็บอกกับกิฟว่าโดนลมเพลมพัดคราวหน้าถ้าได้ยินเสียงอะไรหรือเห็นอะไร ห้ามตอบรับเด็ดขาด
ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ